ทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผม ก็คือใครวะเนี่ย ยังจำตัวเองไม่ได้เลย อยู่กับผม สวัสดีคนดูทั้งหลาย คนดูทุกท่านด้วยนะ ไม่เอาครับ นี่ผมก็มาตกตรงหลุมเช่นเคย อันนี้คือ EP 2สำหรับคลิป EP 1ยังไม่ได้ลงจะลงพร้อมกัน
ได้ยัง
ได้แล้วแม่ โอเค ตรงนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ในกล้อง ผมได้ สงสัยไอ้ปลาตัวนี้มันอยากมีความรัก โอเคมึงรีบไปอยู่กับเพื่อนมึงเลย เงินทรายเนี่ยนะ เงินทราย ลองเอาเงินไปแลกเงินสิ เงินทรายแลกเงินทราย กี่บาทวะ โอ้โห20 20ถูกจัดเลย20ผมว่า อ้าวเฮ้ยมึงใครเนี่ยออกไปไกลๆ นี่มันบ้านเกิดโต โอเค เดี๋ยวนะไปผิด ชึบ และกงปูคือสิ่งที่เพื่อนผมชอบที่สุด ทำไมนะเหรอ เพราะมันแค่รอก็ได้ปลาละ แต่ปลาที่จะได้ก็ห่วยแตก แต่เพื่อนผมก็ยังชอบอยู่เพราะเพื่อนผมมันเป็นคนเอาแต่ใจครับ ใช่ครับเพื่อนผมมันเอาแต่ใจ หวังว่าเพื่อนผมจะไม่เห็นคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนผมเห็นคลิปนี้แล้วพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียนเนี่ยผมโดนแน่ๆ เพื่อนผมทำช่อง YouTube ด้วยสิ เวรแล้วไง ผมเวรแล้วไงทุกคน งานเข้าแล้ว เพื่อนผมมันเล่น YouTube ด้วย ผมงานเข้าของแท้ครับ ของแท้เลยนะ ผมรู้สึกว่าผมเข้าใกล้ไอ้นี่มากขึ้น เด้เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะปลาซาดีนมันใช้ทำปลากระป๋องได้ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย ทำปลากระป๋องดีกว่าทำปลากระป๋องขาย ไม่แน่ใจ แต่ก็ นั่นแหละ ตามรูป ปลากระป๋องของไทยเรา มันเป็นรูปปลาซาดีนใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยจะมาตก ผมจะบอกว่าผมเป็นคนผลิตปลากระป๋องเอง เนี่ยก็ผมมาตกให้ทุกคนดู ผมมาตกปลาซาดีนให้ทุกคนดูแล้ว แล้วผมก็จะเอาไปขายกับพ่อค้า พอได้แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ปลาซาดีนมันจะไม่ค่อยดิ้น ไม่ค่อยดิ้นแบบเบ็ดผม เบ็ดผมดิ้นกว่าปลาซาดีนด้วย ปลาซาดีนตัวเล็ก แต่อันนี้ไม่ใช่ปลาซาดีนนะครับ นี่คือปลาสวายครับ นั่นแหละ ปลาสวาย ดูนะ ขับเรือไม่ได้ ขับได้ละ โอเค มาตกปลาซาดีนแต่ได้ฉลาม เอ้า อ้าว อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปขายปลาทีเดียว มาตกใกล้ๆตรงนี้เลย ถ้าตรงนี้มันหายแล้วก็แสดงว่า มันไปที่เกาะอื่นแล้ว ไอ้นี่มันมีอยู่สองที่มั้ง มั้งนะ อ้าว น้ำวน นั่นแหละ ผมก็เลยชอบมาตกตรงนี้ ชอบมาก ต้องมาทางทิศไหนอ่ะ อ๋อ ต้องมาทางทิศเหนือถึงจะเจอ โถย เดี๋ยวนะ มึงมาทำไม มึงมาทำหยัง มึงมาตกปลาเหรอ โอเค มึงตุย ผมจะตกตรงน้ำวนนะ แล้วก็ไม่ได้หรอก เออ นั่นแหละ ผมตกโดนน้ำวน อีเวนต์อะไรอะ อีเวนต์อะไรผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกช่วยอ่านหน่อยนะ มึงโกงชัดๆเลย ตกปลายันเช้าก็ยังไม่ได้ปลาครับทุกคน ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อก็แย่แล้ว ปลากินเหยื่อตอนร้องเพลงเฉย ปลาซาดีน มึงเอาน้ำวนกูไป ไหน มันเอาน้ำวนผมไป ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าขวัญข้าว ซึ่ง มันเป็นคนเอาแต่ใจโคตร โคตรที่จะเอาแต่ใจเลยนะ ผมเข้าตามมัน มันไม่เข้าตามผม มันเอาแต่ใจ นี่แหละ ปัญญาอ่อนด้วย พูดแบบเด็กอนุบาลอะ แบบคำว่าขวดใช่ไหม เพื่อนผมที่ชื่อขวัญข้าวมันพูดแบบนี้ ขวัก เนี่ย อย่างเงี้ย เหมือนเด็กไหมล่ะ EP 2อาจจะยาวนิดนึง โอเค ผมว่าผมพร้อมแล้วล่ะ ทุกคนว่าผมพร้อมหรือยังอะ พร้อมอะไรน่ะเหรอ พร้อมที่จะลงไปในนั้นเลยไงล่ะ ผมว่าผมพร้อมแล้ว ผมก็ อ้าว เฮ้ย โดนดูด ได้ไง ทำไมผมขึ้นไม่ได้ ผมติด ทุกคนผมติดอยู่ในนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วย จะตายแล้ว แล้วมันบนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ออกไม่ได้อะ ขึ้นไปไม่ได้ด้วย ตายแล้ว ทุกคน ใครก็ได้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมโคตรเสียใจเลย เสียใจ เสียใจมาก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับผม ในวันนี้ เสียใจอะ เสียใจ ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงแล้วอะทุกคน คือคำเดียวที่ผมพูดได้ตอนนี้ก็คือผมเสียใจมากๆ ผมไม่มีอารมณ์ทำคลิปแล้ว เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม มันคงไม่เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกใช่ไหม ทุกคนมีเรื่องคาใจอะไรก็เม้นมาได้เลยนะ ส่วนผมก็จะพูดในคลิปนี้นี่แหละ คือผมจมน้ำตอนที่ผมลงไปในน้ำวนอะ ผมไม่รู้ว่านั่นคือน้ำวนอะไรนะ แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันคือน้ำวนอะไร แล้วผมก็กระโดดลงไป แล้วผมก็เป็นอย่างที่คนเห็นน่ะ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมไม่ได้อยากตกปลากลางคืนอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีต่อ EP 3 นะ บุยบุย